สวัสดีครับ นะครับวันนี้ธงธงก็กำลังจะ กลับกทมนะครับในเวลานี้นะตอนนี้อยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับนี่เราก็มาทำธุระ เสร็จแล้วนะกำลังจะเดินทางกลับนะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านแม่ลายนะกำลังมุ่งหน้าไปอุตรดิตถ์นะครับ มุ่งหน้าไปอุตรดิตถ์ มาอยู่แพร่ สองคืนนะครับนะ สองคืนวันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะ ก็ เก็บภาพเก็บบรรยากาศไปนะคุยกันนะ ภาพ ไปด้วยคุยกันไปด้วยนะครับ ดูสัญญาณเนาะมีหรือเปล่า เก็บภาพสวยๆนะท้องฟ้าสวยงาม บอดครับสวยงามสวยงาม นะ อันนี้เราก็ เส้นทางหลักเนาะ มุ่งหน้าอุตรดิตถ์นะ มุ่งหน้า เด่นชัยอุตรดิตถ์นะครับเลี้ยวซ้ายอ่าขออภัยนะเลี้ยวขวาไปนี่นะครับนะ ไปจังหวัด ตัวตัวจังหวัดนะครับนะไปตัวจังหวัดแพร่นะครับนะ ตัวจังหวัดแพร่ นะครับ สัญลักษณ์คือม้า โอเคครับเดินทางกันต่อครับผม